โอ้สวีดับสวัสดีครับพี่น้องป้องไป เอามาพี่น้องข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงวันนี้มี อาหารญี่ปุ่นต้มมาม่าพร้อมพี่น้องเอ้ย ต้มมาม่าไข่ดาว ผัดกะเพราครับผม ห่อของมากินพี่น้องวันนี้ ห่อซุมื้อแล้ววะ <laughs> วันโรงเรียนนักเรียนพี่น้องเอ้ย พี่น้องได้ยังกินข้าวเที่ยงเนาะพี่น้อง นี่ ผัดกะเพรา กะเพราหมูเมื่อคืนเมียผัดให้พี่น้องเอ้ย ผมสิดาส่วนมากบ่ค่อยกินข้าวเด้อพี่น้อง กินแต่ขนมปังครับผม แนวคนไทยเราน่ะเนาะแนวชินเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> กินมาแต่น้อยคือว่าหั่นบ่ บ่มีบ่มีตั๊กแตนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ตั๊กแตนเบิด บ่ได้เอามานำ <laughs> มีแต่ตั๊กแตนผงว่าติ <laughs> พริกป่นน่ะพี่น้องเอ้ย เอา ไปพี่น้อง จวดจัดฟาดแสบเพื่อเขาครับพี่น้องขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมสวัสดีและสวัสดีครับผม